สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องรถบรรทุก ทุกท่านทุกสายงานนะครับ อยู่กับเราในช่องท็อปพ่วงซิ่งไทยแลนด์ครับผม อยู่ร้านมันคือเก่าครับ อยู่ร้านมันเหมือนเดิมครับ กำลัง ตักนะครับผม แต่ว่าตัวลูกนี่ ตักเสร็จแล้วนะครับ รอเทียบนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นตัวแม่ต่อเลยนะครับ ลานมันยาม เช้าๆนะครับ อากาศเย็นครับนี่ ลมหนาวมาแล้วครับ รถตักหน่อยนะครับผมต้องทำใจครับ กว่าสิได้เทื่อละโต <laughs> ช่วงนี้ก็สิหลายแหน่แต่แล่นมันนะครับผม ยังบ่ทัน บ่ทันได้ล่องบ่ทันได้ ไปทางอื่นนะครับ มันก็พอมีให้แล่นอยู่ครับผม มันก็ได้ สองมื้อสามเที่ยวอยู่นะครับ เฉลี่ยแล้วสองมื้อสามเที่ยวอยู่ พอได้แล่นอยู่ครับแถวบ้าน ถ้าแถวบ้านพอมีงานให้แล่นนี่ก็ สิแล่นอยู่แถวบ้านก่อนครับ ยังบ่ทันได้ล่องหรอกครับ มันพอได้อยู่นะครับ มันก็ได้เฉลี่ยแล้วก็ได้ อ่า สองวันสามเที่ยวอยู่นะครับ ก็พอได้นะครับวิ่งแถวบ้านนะ ถ้ามันไม่มีจริงๆก็ กลับไปวิ่งร่องเหมือนเดิมนะครับผม อันนี้แถวบ้านพอมีงานแล้วก็วิ่งแถวบ้านก่อนนะครับ อาศัยได้เข้าบ้านด้วยครับผม ก็มีเวลาได้พักผ่อนด้วยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูบรรยากาศการขึ้นมันนะครับผม ข โอ้อยากได้ยางใหม่เด้นี่ ทำไงเนาะเนาะเห็นลวดแล้วครับผม วิ่งออกไฟแล้วนะครับผม <laughs> ยังไม่มีตังค์ซื้อครับเดี๋ยว วิ่งงานอีกสักหน่อยก่อนครับพอมีตังค์เก็บซื้อครับ ตอนนี้ก็อยากได้ยางหน้าใหม่ครับเพราะว่ามันนานแล้วเนาะ ดอกมันก็เริ่มน้อยแล้วครับยางหน้า อาจจะ อยากได้ยางหน้าใหม่สักคู่นะครับผมแล้วก็ จะถ่ายยางหน้ามาใส่ตัวลูกนะครับ ตัวลูกนะครับรอเทียบนะครับแต่ว่าตัวแม่กำลังตักครับ นี่ก็ลมหนาวมาแล้วนะครับผมอากาศเย็นครับช่วงนี้ ว่าจะทำตูดใหม่ครับแต่ว่า แต่เงินซื้อยางก็ยังไม่มีนะครับผมเดี๋ยว เราต้องเอาสิ่งของที่มันสำคัญก่อนนะครับ เอายางก่อนนะครับตัวที่มันสำคัญ ที่จะวิ่งหาเงินให้เราได้ครับ รถผมนี่ไม่เน้นแต่งเท่าไหร่นะครับผม เน้นแต่ว่าวิ่งงานสะดวกครับเอางานอย่างเดียวครับ ไม่เน้นความสวยนะครับ มันก็จะแยกไว้สามกองนะครับนี่ ไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับนี่ หัวมันครับเนี่ย นี่จิ๋วแต่แจ๋วนะครับผม รถตักจิ๋วแต่แจ๋วครับ แต่เช้ามานี่ยังไม่เห็นรถมันเข้าเลยนะครับ เพราะว่าช่วงเช้าเขาน่าจะกู้อยู่นะครับผม มันก็จะเข้าช่วงประมาณ บ่ายสองบ่ายสามไปหาค่ำนะครับผม โอ้ยหิวข้าวแล้วเด้รถตักเอ้ยฟ้าวตักแหน่ ยังบ่ทันได้กินข้าวเลยครับนี่ข้าวเช้าบ่ทันได้ตกฮอดท้องเลย พ่วงหนึ่งไม่หมดนะครับน่าจะเหลือเยอะอยู่นะครับ น่าจะเหลือเกือบหกตันเจ็ดตันอยู่นะครับเนี่ย นะครับผมต่อไปเราก็จะเอารถไปเทียบแล้วนะครับผม คลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องท็อปพ่วงซิ่งไทยแลนด์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ